สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูนุ่นหนึ่งแล้วนะคะวันนี้คุณครูคมีพยัญชนะไทยมาให้เด็กๆใช้อ่านกันด้วยนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าพายัญชนะไทยมีกี่ตัว่าเก่งมากเลยค่ะพยัญชนะไทยมี44ตัวนั่นเองนะคะคาเด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านพายัญชนะไทยกันเลยนะคะไปเลย กอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอขอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอซอโซอ่านว่าซอชอเชออ่านว่าชอ,ชอ ยอหญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอตอปตักอ่านว่าตอทอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโทอ,อ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอนอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าโด ต่อเต่าอ่อออานว่าตอทอถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าอทอทอรงอ่านว่าทอ นอนหนูอ่านว่านอบอใบไ,ไม้อ่านว่าบอ,บอปอปลาอ่านว่าปอผอพึ่งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเภาอ่านว่าพอ มอมาอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอรอลิงอ่านว่ารอ วแหวนอ่านว่าวสสาลาอ่านว่าสสรือสีอ่านว่าสสเสืออ่านว่าส หอหีบอ่านว่าหอลอจุลาอ่านว่าลออออ่างอ่านว่าออหอนกูกอ่านว่าหอ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพยัญชนะไทยอ่านยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าเด็กๆได้ฝึกอ่านทุกวันนะคะเด็กๆก็จะสามารถอ่านและจำเจ้าตัวพยัญชนะไทยได้ทั้งหมด44ตัวเลยนะคะเด็กๆให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปเด็กๆอ่านพยัญชนะไทยส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกับคุณครูนุ่นได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ